อ่ะจริงๆ ทุกคนจริงๆมีเรื่องอยากจะเล่าเยอะเลย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เอาเป็นว่าคือพอออกจากเรือมาใช่ไหม ก็เราก็จะขับรถเข้ามาที่ ในเมืองเนาะ การขับรถในเมืองเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับที่ฟินแลนด์อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็ต้องมีแบบ ผิดเลนบ้างที่อยู่ด้วยแล้วไหนจะภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนก็ชอบเอารถมา แล้ว คืออยากจะบอกว่า จะดูผู้ชาย ต้องดูเวลาขับรถ เดี๋ยววันหลังจะเมาท์มอยเรื่องนี้ <laughs> คือทุกคนคือแบบว่า คือเอาตรงๆคือไม่ชอบเลย ไม่ชอบแบบ การขับรถของนางเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพออายุเยอะขึ้นนะทุกคนคือ มันก็ไม่เหมือนคนหนุ่มๆสาวๆเนาะที่แบบว่า หูตาดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออ การขับรถมันก็จะต้องมี แบบ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือนึกออกมาว่าฉันเป็นคนนั่งมาด้วยนะ <laughs> คือจะให้เรารู้ทุกอย่าง จะให้เราบอกทุกอย่างมันคือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแล้วแบบว่า คือ พอขับรถผิดมันก็แบบ